สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติธรรม ผู้ใฝ่ธรรม ผู้ปรารถนาความหลุดพ้น วันนี้มีหัวข้อธรรมะมาเพิ่มเติม เราปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติธรรม เพื่อ เพื่อออกจากวัฏฏะของการหมุนวน วัฏฏะคือการหมุนวน เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้มันหลุดออกจากวัฏฏะเนี่ย จะว่าง่ายมันก็ไม่ง่าย จะว่ายากมันก็ไม่ยาก ใหม่ๆเลยมันต้องใช้ความเพียร มันต้อง มันต้องสะสม สะสมสติ ฐานของมันคือต้อง ต้องเริ่มต้นจากสติก่อน เอาจริงๆฐานของมันก็ต้องมาตั้งแต่ทานศีลและสมาธิ แต่ว่าถ้าจะออกจากวัฏฏะมันต้องเริ่มต้นจากสติ มีสติถือว่าเป็น เป็นรากฐานของการออกจากวัฏฏะ เพราะว่ามันต้องเริ่มต้นจากสติก่อน มันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องมีที่มาที่ไป มันต้องมีฐาน พอมีฐาน เพราะพอมีฐานแล้วเราถึงจะเดินปัญญาได้ เพราะปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ก็คือเรื่องของปัญญา เราต้องสะสมปัญญาเนี่ย เราต้อง เราต้องสะสมปัญญา เรียกว่า รับปัญญาให้คม สะสมเรียนรู้ สะสมเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ปัญญาเนี่ยมันแหลมคม พอปัญญามันคมก็เหมือนว่าเราได้เข้าไปรู้อะไรอะไรอะไร จริงๆแล้วการที่เข้าไปรู้อะไรอะไร มันก็คือเข้าไปรู้ข้างในนี่แหละ เข้าไปรู้อะไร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  ลึกลงไปลึกลงไป เรียนรู้เข้าไปในเลื่อนเข้าไปในระดับความลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปในในในจิตของเรานี่แหละ เนี่ยเรียกว่าปัญญา มันเรียนรู้เข้าไป คล้ายๆกับเวลาที่เราไปเดินป่า เราก็จะเดินลึกเข้าไปลึกเข้าไป มันต้องลงมือลงมือปฏิบัติ ลงมือเรียนรู้ด้วย ด้วยประสบการณ์ของตัวเอง ด้วย ด้วยการปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตัวเองอะ จริงๆแล้วการเข้าถึงธรรมมันก็คือเรียนรู้เข้าไปข้างในอะ เรียนรู้เข้าไปข้างในข้างในข้างใน ลงมือปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้เพื่อความเข้าใจ เพื่อให้เข้าใจว่ามันคืออะไร ปัญญาคืออะไร อะไรคือปัญญา เพราะว่าการอ่าน การอ่านมันแค่เข้าใจในระดับสมอง แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เข้าไปถึงจิต มันไม่ได้เข้าไปถึงจิต เพราะว่าจิตเราเนี่ยมันถูกห่อหุ้ม ถูกห่อหุ้มด้วยอุปาทาน ถูก ถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสนั่นแหละ กิเลสเนี่ย โลภโกรธหลงเนี่ย มันก็คือความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็นทุกอย่าง แล้วเข้าไปเรียนรู้กระบวนการของมัน จริงๆแล้วมันเป็นกลของจิต เข้าไปเรียนรู้กล กลของจิต กลไกของจิต อารมณ์เนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจากการปรุงแต่ง อารมณ์อะที่เราที่เราโลภที่เราโกรธที่เราหลงที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยมันก็เกิดมาจาก การปรุงแต่ง อยากได้อยากมีอยากเป็นคืออารมณ์ อารมณ์เกิดมาจากการปรุงแต่งการปรุงแต่งเกิดมาจากความคิด ความคิดเกิดมาจากการกระทบ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมา มาสาวสาวมาหาเหตุเหตุของมันตอของมันอะตอ ตอของอารมณ์ก็คือ ความคิดตอของการปรุงแต่งก็คือความคิด เพราะฉะนั้น เราจะเรียนรู้ให้เข้าใจให้ลึกลงไป มันต้องไป ไปเห็นตอของมันเลยตอของมันคือความคิด สำหรับคนที่มาฟังใหม่หรือว่า หรือว่าแบบเพิ่งจะ เพิ่งจะมาเจอเพิ่งจะมาเจอครั้งแรกเพิ่งจะเลื่อนเลื่อนมาเจอคลิป ครั้งแรกก็ลองเปิดใจฟังไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธเพราะว่าถ้าเราปฏิเสธอ่ะมันบางทีมันทำให้เราอ่ะ ทำให้เราหมดโอกาสที่จะได้รู้บางสิ่งบางอย่างเพราะว่าถ้าเราทำตัวเป็น พวกน้ำเต็มแก้ว เราจะไม่ได้เราจะไม่ได้รับอะไรเพิ่มเติม เราลองเปิดใจฟังดูก่อน การเรียนรู้ มันมีหลายระดับแต่ว่า ระดับที่จะทำให้เราเนี่ย คือเราต้องรู้ว่าทุกข์มันเกิดจากใจ เราก็ต้องแก้ที่ใจอันนี้คือผู้ที่มีปัญญาเนี่ยคือระดับ ระดับสูงละระดับสูงละ แต่ถ้าคนที่เขา ไม่ได้สนใจไม่ ยังทุกข์ไม่พอ ยังอยากจะทุกข์อีกอยากจะเกิดอีกก็ แนะนำการให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธิไปก่อน แต่สำหรับคนที่ ไม่ไหวละไม่อยากเกิดอีกก็คือต้องมาปฏิบัติ เพื่อออกจากวัฏฏะ ธรรมะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคำว่าธรรมะเนี่ยมันก็คือธรรมชาติธรรมชาติของจิต จิตที่มัน ถูกห่อหุ้มด้วยความไม่รู้ถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสตัณหา เรามาปฏิบัติเพื่อชำระล้างชำระล้างกิเลสชำระล้างกิเลส ตัณหา เพื่อให้จิตเนี่ย เพื่อให้ไปเห็นจิตธรรมชาติ ธรรมชาติของจิต เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเอง สาวไปหาเหตุ วันนี้จะให้มาศึกษาเรื่องความคิด เพื่อให้ เพื่อให้เข้าใจว่าตอของเหตุคือความคิด ตอของเหตุอ่ะมันคือความคิด แหล่งที่มาแหล่งที่มาของนรกสวรรค์เนี่ยก็คือมาจากความคิดทั้งนั้น เพราะว่าคิดดีคนเราก็จะทำดีคิดชั่วก็จะทำชั่ว มันจึงเหตุของมันตอของมันจึงจึงมาจากความคิดจริงๆ คนที่ปฏิบัติอ่ะยังยังสาวไม่ถึงตอก็ยังยังทุกข์อยู่ ยังยังทุกข์อยู่กับ อารมณ์ ยังทุกข์ยังทุกข์โดยไม่รู้ว่าทุกข์เหตุมาจากไหนจริงๆแล้วเหตุอ่ะ เหตุอ่ะมันมาจากความคิดมันมาจากตอของมัน เพราะเราคิดเอาทุกอย่างเนี่ยขนาดเราฟังอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคิด คิดตามอยู่ฟังอยู่คิดตามอยู่เนี่ยก็ยังไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราคิดเราถึงทุกข์ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเอ้ยเออว่ะเราคิดอ่ะ เนี่ยเราจะเริ่มเห็นละเห็นตอของเห็นตอของปัญหาละ คิดเท่าไหร่มันก็ไม่รู้เมื่อเอะใจว่าตัวเองกำลังคิดนั่นแหละรู้ รู้ว่าตัวเองกำลังคิด เพราะเราไหลไปกับความคิด เดี๋ยวก็ไปคิดดีเดี๋ยวก็ไปคิดชั่ว แต่เราไม่รู้ว่าเราอะมัวแต่ไปคิด มัวแต่อยู่กับความคิด คิดซ้ำคิดซ้อน แต่เราไม่ย้อนมาดูตัวเองเออว่ะคิดอยู่จริงๆนี่หว่าเนี่ยเราไม่เอะใจตรงนี้ การปฏิบัติอะสรุปแล้วทั้งชีวิตเนี่ย เราก็คิดนั่นแหละคิดแล้วถึงไปลงมือปฏิบัติ จะไปให้ทานเราก็คิดก่อน คิดก่อนว่าเออเราจะไปเอาหาอะไรไปใส่บาตร เราก็ต้องคิดก่อน จะไปรักษาศีล เราก็คิดก่อนว่า เออเดี๋ยวเราจะต้องรักษาศีลศีลมีอะไรบ้างเราก็ไปดูเราก็ไปท่องเราก็ไปอ่านหนังสือเราก็ไปท่องนี่คือการเริ่มต้นของคนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ พอพอคิดว่าตัวเองอ่ะเออมีศีลละเออ ตัวเองมีศีลละก็คิด คิดดูถูกคนอื่น ดูถูกคนอื่นว่าเนี่ยเรามีศีลแต่ไอ้พวกเนี้ยไม่มีศีลเนี่ยก็คิด เอาความคิดไปตัดสินคนอื่นแล้วไม่รู้หรอกว่า ศีลจริงๆแล้วมันไม่ใช่การนั่งท่อง มันคือการสำรวมกายวาจาใจคือการมีสติรู้ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำแค่นั้นเองนั่นคือศีล <coughs> แล้วก็พอเราจะไปทำสมาธิเราก็ไปนั่งเออเห็นเขาทำสมาธิแบบนี้เราก็เออนั่ง นั่งขัดสมาธิแต่เราก็ไม่รู้ว่า เราไปนั่งคิด ใหม่ๆเนี่ยคือนั่งคิด นั่งคิดแล้วก็อยู่ท่าขัดสมาธิแล้วก็คิดว่าเออตัวเองได้ทำสมาธิละแต่แท้ที่จริงแล้วเราไปนั่งขัดสมาธิเพื่อคิด นอกเสียจากเรานั่งไปนานๆนั่งไปนานๆแล้วมันจะดิ่งเข้าไปในฌาน ดิ่งเข้าไปในฌานเนี่ย ในขณะที่เราเข้าฌานลึกได้เนี่ยมันจะไม่ได้คิด แต่ใหม่ๆก็คือไปนั่งแล้วก็ไปนั่งคิดนั่นแหละ มันอยู่ที่การฝึกฝนอบรม ถ้าเราถ้าเราต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากวัฏฏะ เราไม่ต้องทำสมาธิจนถึงเข้าฌานหรอก ถ้าอยากได้ฤทธิ์ได้เดชเนี่ยคือเราเราปฏิบัติจนให้มันพ้นทุกข์ก่อนแล้วค่อยไปฝึกเอาทีหลังก็ได้ยิ่งง่ายเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาฝึกนานมาฝึก การออกจากวัฏฏะ มาฝึกเรื่องของปัญญาก่อน เพราะว่าเวลาที่ที่มันบรรลุแล้วเนี่ย สติเราเนี่ยมันจะ สติเนี่ยมันคืออยู่กับเราตลอดเวลามันจะไม่ไปไหนมันจะไม่เผลอไม่หลงเลย พอมีสติตั้งมั่นแล้ว เราจะสามารถไปทำสมาธิไปอยู่ไปนั่งขัดสมาธิเนี่ยแป๊บเดียว มันเข้าฌานได้เลยมันง่ายขนาดนั้นแต่ เรามัวแต่ไปฝึกนั่งเราจริงๆแล้วเราไปฝึกนั่งคิด ไอ้นั่งเพื่อจะที่จะคิดนี่คือการทำสมาธิ เราคิดวนไปวนมาแต่เราก็ไม่ฉุกคิดได้ว่าเอ้ย ปัญหามันมาจากความคิดทางนั้นเลยนี่หว่า แต่เราก็ยังไปสร้างความคิด คิด ซ้อนคิดคิดวกวน คิดวนไปวนมา คิดเล็กคิดน้อย คิดซอกนั้นซอกนี้คิดมุมนั้นมุมนี้ คิดวนอยู่กับคิดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิด นี่คือเราเป็นทาสความคิดนี่เราเราใช้ความคิดหรือว่าหรือว่าเราเนี่ยโดนความคิดใช้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องฉุกคิดให้ได้ เราโดนความคิดใช้เราจะเป็นทาสเป็นทาสของความคิด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากตอตอคือความคิดเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้เพราะทั้งชีวิตเราก็มีแต่ความคิด คิดดีก็ไปทำดีคิดชั่วก็ไปทำชั่วนรกสวรรค์ถึงอยู่ที่ความคิด เราคิดปรามาสผู้อื่นเนี่ย ตกนรกละ แล้วยิ่งทุกวันนี้อริยบุคคลเนี่ยเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละเป็นคนชาวบ้านธรรมดานี่แหละแต่ว่าจิตใจ จิตใจที่ที่มันเคยโดน ความยึดมั่นถือมั่นมันยึดอ่ะ ก็ปฏิบัติไปจนความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปทานเนี่ยมันสลายตัว พอมันสลายตัวเขาก็อยู่กับครอบครัวเหมือนเดิม อยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าพออุปทานสลายตัวปุ๊บ ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งลูกทิ้งผัว ทิ้งพ่อทิ้งแม่ที่แก่ชราแล้วหนีไปบวช มันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นเรื่องแบบนั้น หรือว่าบางคนเขาทำแบบนั้นก็ได้ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปบวชก็ได้มันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ความคิดอะว่าเราจะอยู่กับ โลกของโลกิยะต่อไปหรือว่าเราจะไปเป็นนักบวชดีมันอยู่ที่ความคิด เพราะว่าในเมื่อกิเลสมันถูกชำระอุปาทานมันสลายตัวมันความยึดมั่นถือมั่นมันสลายไปแล้วเราจะอยู่ เราจะอยู่ในในครอบครัวก็ได้เพราะว่ากิเลสมันเกาะเราไม่ได้เพราะอุปาทานอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นมันไม่มีแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ หรือว่าเราจะไปบวชเพื่อเผยแผ่ศาสนาก็ได้เพราะว่า มนุษย์ที่เขายังเป็นปุถุชนเขาจะยึดมั่นถือมั่นในนักบวชในผ้าเหลืองเขาศรัทธาผ้าเหลืองมาก มันเป็นเรื่องธรรมดาของของคนที่ถูกสอนกันมาต่อๆกันมานาน การที่เราจะอยู่ในเพศฆราวาสเนี่ยเวลาเราให้ธรรมะคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าไม่ใช่ของจริงของจริงจะต้องนุ่งนุ่งห่มสีเหลืองเลยทำให้คนเนี่ย ไปศรัทธานักบวชเยอะ มันไม่แปลกหรอกเพราะว่า ถูกสอนมาแบบนั้น หลายรุ่นรุ่นต่อรุ่นอ่ะคือสองสอง สองพันห้าร้อยกว่าปีแล้วที่ถูกสอนถูกบ่มถูกอบรมมาแบบนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เขาจะต้องคิดแบบนั้น การที่อยู่ในเพศฆราวาสเนี่ยคือสอนธรรมะแล้วคนไม่ค่อยฟัง สมัยก่อนยิ่งไม่มีใครฟังฟังแต่นักบวชแต่เดี๋ยวนี้คนเริ่มเปิดใจ คนที่ที่เสาะแสวงหา ทางออกจาก วัฏฏะออกจากสังสารวัฏเนี่ยเขาเริ่มเปิดใจฟังฆราวาสเยอะเพราะเขาเริ่มไม่เน้น ไม่เน้นที่ชุด เพราะเวลาทุกข์เนี่ยใส่ชุดไหนมันก็ทุกข์ เวลาที่ไม่ทุกข์เนี่ยใส่ชุดไหนมันก็ไม่ทุกข์ คนกลุ่มนี้เริ่มเปิดใจเริ่มมาฟังฆราวาสกันเยอะ เห็นมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแต่เราไม่ไหลตามมัน เราจะไม่เป็นทาสมันเราจะไม่เป็นทาสของความคิด เราจะไม่เป็นทาสของความคิดมันก็แค่คิดขึ้นมาตามตามธรรมชาติของมันตามตามผัสสะที่มากระทบกระทบปุ๊บคิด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  ให้เราเห็นว่ากำลังคิด ให้เราเข้าใจว่าเนี่ยเรากำลังคิด ให้เรารู้ว่าเนี่ยเรากำลังคิด เนี่ยฟังอยู่ก็คิดตามอยู่ มีใครเห็นบ้างว่าตัวเองกำลังคิดตาม คิดตามก็ให้เห็นเห็นว่ากำลังคิด คิดตามก็ให้รู้รู้ว่ากำลังคิด คิดตามอยู่ก็ให้เอะใจเอะใจว่าตัวเองกำลังคิด คิดอยู่ก็ให้รู้รู้ว่าตัวเองกำลังคิด ให้เห็นต้นตอของปัญหา เราเห็นความคิด เห็นความคิดเรื่อยๆเห็นความคิดเรื่อยๆสุดท้าย ความคิดทำอะไรเราไม่ได้ พอคิดขึ้นมาเราก็แค่เห็น พอเห็นปุ๊บมันจะไม่มีการปรุงแต่งต่อ พอเห็นปุ๊บมันจะไม่มีการปรุงแต่งต่อ การเห็นความคิดเรียกว่ามีสติ มีสติ เห็นความคิด แต่พอรู้ทันว่ากำลังคิดนี่เรียกว่ามหาสติ รู้ทันว่าตัวเองกำลังคิดอยู่นะ ให้รู้ทัน ให้เห็นว่ากำลังคิด เห็นว่าตัวเองกำลังคิดอยู่ ฟังอยู่ก็คิดตามอยู่ ให้รู้ว่าตัวเองกำลังคิดตาม เรากำลังเล่นกับความคิด สิ่งที่เราปฏิบัติ เราก็คิดขึ้นมาเพื่อปฏิบัติ แต่เราปฏิบัติเพื่อให้เห็นว่าตัวเองกำลังคิด ปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าตัวเองกำลังคิด มีปัญญานะ ถึงไปเห็น ถึงไปเห็นได้ว่าตัวเองกำลังคิดเนี่ย คือมีปัญญา เรายิ่งปฏิบัติ เรายิ่งมีปัญญา มีปัญญาไปเห็นว่าตัวเองกำลังคิด ตัวเห็นเนี่ยเรียกว่าปัญญา คิดอยู่นะรู้ไหมว่าคิดตามอยู่ กำลังคิดนะเห็นไหมว่ากำลังคิด ปัญญาคือเห็นว่าตัวเองกำลังคิด เราฝึกปฏิบัติ เพื่อออกจากวัฏฏะ เราต้องรู้ว่าตัวเองกำลังคิด ถ้าเรามีมหาสติ เราจะรู้ว่าตัวเองกำลังคิดตาม นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมสูงสุด เมื่อเราเพิกสมมุติออก อุปาทานเนี่ยมันจะเริ่ม เริ่มสั่นคลอน อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะเริ่มสั่นคลอน เมื่อเราเข้าใจว่าตอของเหตุมาจากความคิด เห็นว่าตัวเองกำลังคิด นี่แหละคือปัญญา การจะหลุดพ้นได้ เราต้องมีปัญญาไปเห็นว่าตัวเองกำลังคิด รู้ว่าตัวเองกำลังคิด เข้าใจอยู่ว่ากำลังคิดตาม ปรุงตาม กิเลสเกิดจากความคิด แต่ถ้าเราเห็นว่าตัวเองกำลังคิด คือเราเห็นกิเลส การปฏิบัติธรรมจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แค่เราเห็นว่าตัวเองกำลังคิด สิ่งรอบตัวที่มันมีชื่อ มันก็มาจากความคิด เพราะว่าถ้าเราเห็นเฉยๆ แล้ว แล้วมันมีชื่อขึ้นมาปุ๊บ เราคิดละ แต่ธรรมชาติของเขาไม่ได้มีชื่อมาตั้งแต่แรก ธรรมชาติคือว่างเปล่าจากชื่อ ธรรมชาติ ของพืชพันธุ์ทุกอย่างมันเกิดมา มันก็ว่างเปล่าจากชื่อ แต่เราเอาชื่อไปใส่ เราเอาชื่อไปใส่แล้วเราก็จำว่า อันเนี้ย อันเนี้ยชื่อแบบนี้จริงๆ ยกตัวอย่าง อืม อันเนี้ยคือ พอเห็นปุ๊บรู้เลยว่าใบเตย รู้ว่ามันชื่อใบเตย ถ้าเห็นเฉยๆเนี่ย มันจะรู้ได้ไงว่าใบเตย เพราะว่ามันเกิดมาที่แรกมันก็ไม่ได้มีชื่อ มันไม่ได้มีชื่อตั้งแต่แรก ธรรมชาติเขาว่างเปล่าจากชื่อ แต่พอเราเห็นเฉยๆ ไม่ได้มีชื่อนะ แต่พอเราคิด อ๋อ ชื่อใบเตย เพราะว่าเขาเรียกกันมาแบบนี้ สัญญาก็จำปุ๊บ คิด คิดมาจากความจำ สัญญา สัญญาเคยจำว่ามันชื่อใบเตย ก็คิด อ๋อ มันชื่อใบเตย ทุกอย่างมาจากความคิดทั้งนั้น ถ้าเรามองธรรมชาติแบบไม่ใส่ ไม่คิด เราจะไม่ได้ใส่ชื่อ เรามองธรรมชาติแบบไม่ต้องใส่ชื่อ ถ้าไม่ได้คิด มันจะไม่มีชื่อ ธรรมชาติดั้งเดิมของเขาว่างเปล่าจากชื่อ เราอยู่บนพื้นฐานของความคิดทั้งนั้น เราก็ยังเป็นทาสความคิด ให้เราเห็นว่าตัวเองกำลังคิด ฟังอยู่นี่ก็คิดตามอยู่ ให้เราเห็นว่าตัวเองกำลังคิด เราจะได้เห็น เห็นเหตุ เห็นเหตุของความโลภความโกรธความหลง การปฏิบัติธรรมจึงเป็นเรื่องที่จะว่าง่ายก็ว่า จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แค่เรียนรู้แล้วก็เข้าใจทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นาน อย่างครูดาวเองก็ไปทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิอยู่ทั้งหมด เก้าปี มาฝึก ฝึกที่จะออกจากวัฏฏะนี่ก็ จริงๆไปติดสมาธิอยู่สองปีไปนั่งแบบเอาเป็นเอาตาย ไปฝึกกสิณ ฝึกเพ่ง เพ่ง เพ่งอากาศ เพ่งน้ำ เพ่งไฟ เพ่งจนทุกวันนี้สายตาเนี่ย อ่านหนังสือแทบไม่ได้ ไม่ได้เลยแหละ ถ้าจะอ่านอะไรต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายแล้วมาขยายแล้วก็อ่าน เพราะว่าไปฝึกกสิณจนสายตาเสียไปเพ่ง เพ่งเทียน แต่ก่อน แต่ก่อนก็เคยเพ่งดวงแก้ว เพ่งองค์พระ แต่พอมาปฏิบัติแบบพระสายป่าก็ไปเพ่ง เพ่งอากาศ เพ่งน้ำ เพ่งดิน เพ่ง เพ่งไฟ เพ่งเทียนนั่นแหละ จนทำให้สายตาเนี่ยเสีย ก็เลยมาฝึกปฏิบัติ ฝึกปฏิบัติฝึกสติในแนวของหลวงพ่อเทียน ก็มาเริ่มรู้เริ่มเห็นความคิดตัวเองเริ่มเริ่มมีสติ ถึงได้เลิก เลิกการเพ่งเลิกเลิกทำสมาธิ ก็จากเหลือจากที่เคยทำสมาธิวันละสี่ถึงหกชั่วโมงก็เหลือแค่วันละครึ่งชั่วโมง เพราะเราจะทิ้งเลยไม่ได้เพราะความเคยชินของเรามันเคยทำมันไม่สามารถที่จะทิ้งได้เลยมันต้องค่อยๆละ การที่เราจะทิ้งสันดานเดิมของเราเนี่ยมันไม่สามารถทิ้งได้เลย มันต้องค่อยๆละ การปฏิบัติธรรมจึงค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อให้มันกลายเป็นความเคยชินให้มันกลายเป็น ให้มันกลายเป็น นิสัย ให้มันกลายเป็นสันดานการปฏิบัติ มันก็เริ่มต้นจากการ ค่อยๆค่อยๆคืบค่อยๆคลานค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไป เรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันสะสมไปเรื่อยๆ มันจะเป็นอัตโนมัติไปเอง มันจะเป็นอัตโนมัติแล้วมันจะต้องไม่ต้องทำอะไรมันจะเป็นไปของมันเอง เหมือนใหม่ๆที่เด็กเกิดใหม่เนี่ย เด็กที่เกิดใหม่เขาก็ต้องหัดยืนหัดเดิน พอเขาเดินเป็นแล้วเขาก็ไม่ต้องไปพยายามที่จะเดินการปฏิบัติก็เหมือนกัน นั่นแหละค่ะการปฏิบัติจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย จริงๆแล้วก็อยู่ที่อินทรีย์และความเด็ดเดี่ยวของเราว่า เราจะทำให้มัน ถึงที่สุดหรือเปล่า ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุด เมื่อติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาถามได้ ถามถาม ถามได้ ทักไลน์อะไรมาได้คือ แนะนำได้แต่ว่าท่านต้องเดินเองไม่สามารถชี้ให้ใครจบได้ แต่แนะนำวิธีว่า ปฏิบัติแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้ ถ้าชี้ถ้ามีคนชี้ให้คนจบได้พระพุทธเจ้าก็คงชี้ให้พระอานนท์จบ เพราะว่าพระอานนท์เนี่ย อุปถากพระพุทธเจ้าอยู่สี่สิบห้าปี ในขณะที่ท่านเผยแผ่ศาสนา ถ้ามีคนชี้ให้จบได้พระพุทธเจ้าก็คงชี้ให้พระอานนท์จบ ตั้งแต่แรกๆที่ยังไม่ได้มาอุปถากท่านหรือมาอุปถากท่านใหม่ๆก็คงจะชี้ให้จบไปแล้ว เพราะฉะนั้น มีแต่คน คือครูบาอาจารย์ก็ชี้บอกวิธีว่าให้เดินไปแบบนี้นะพระพุทธเจ้าก็ เดินไปแบบนี้นะคือท่านแค่เป็นเพียงผู้ชี้ทางแต่ไม่สามารถชี้ให้ใครจบณตอนนั้นได้ โอเคพอเข้าใจกันแล้วนะคะ การปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวให้พอ ถ้าอยากออกจากวัฏฏะจริงๆ ต้องต้องฝืน ฝืนคือไม่ไหลไปกับอารมณ์ ไม่ไหลไปกับความคิด ไม่ไหลไม่ไหลไปกับการปรุงแต่ง ไม่ไหลไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆ ไม่ไหลไปกับเรื่องโลกโลก น้อมเข้ามาสังเกต สังเกตดูใจตัวเอง สังเกตดูความคิด สังเกตดูอารมณ์ตัวเอง สักวันหนึ่งต้องถึงเป้าหมายที่ท่านปรารถนาอยู่ ขอให้ท่านที่ปฏิบัติธรรม ที่ท่านเด็ดเดี่ยวที่จะออกจากทุกข์จริงๆ ได้ได้พบเจอสิ่งที่ท่านปรารถนา ได้ได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงความจริง สิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ และพระอรหันต์ทั้งหลายท่านค้นพบ ขอให้ได้พบธรรมแท้กันทุกคนทุกท่าน สาธุค่ะ